มาค่ะมา วันนี้ก็หมูสะเต๊ะน้ำจิ้มแซ่บๆไปเลยเห็ดขนมปังมาท่านนะคะ เพราะว่าหิวแล้ว ใส่มือค่ะ อาจารย์ทำยังอร่อยเลย ยันไม่แท่งปากพี่น้อง น้ำจิ้มทำ เรียกว่า จะให้ขนมปังกระเทียม มากินครับ บ่ทันลืมขนมปังออกจากตู้เย็น ลืมขนมปังออกจากช่องฟรีซ คุยเต็มคำ ฮ้อน สีไม่ได้เหลืองเหมือนเขาทำขายเพราะเราไม่ได้ใส่สีเราใส่แค่ขมิ้นนะคะกับผงกะหรี่ ครับ กินไปอัพคลิปให้พี่น้องไป คลิปกิน อาจารย์แซ่บแบบ น้ำเหนียว เข้มข้นพอเอาผักใส่ลงไปปั๊บน้ำเหนียวเหนียวก็สิใสมันก็สิ ซึมเข้าไปในผัก มันจะได้รสชาติมากกว่ากันเนาะ แล้วแต่มัก เวลาแม่น้อยไปซื้อแล้วแม่น้อยได้กินผักที่เขาให้เฮ็ดอาจารย์มาให้แล้วโอ้ย ปานกินผักแช่น้ำเนาะมันมีรสชาติแม่น้อยแล้วบ่มัก ไม่ได้บอกว่าเจ้าของเก่งเพราะแม่น้อยบ่ได้เรียนมากนะคะ แต่แม่น้อยเอาความชอบของตัวเองเขาว่า แล้วการที่เขาของแม่น้อย ไม่มีลิมิต ไม่มีขีดจำกัด อยากอะไรก็ทำเลย มันมีคำว่ามันมีความคุย จะคุยอะไร มันอร่อยมาก ถ้ามีขนมปังนะ สุดยอด มันมีแต่มันลืมเอาออกมาจากช่องเฟซ เพราะว่า บ้านแม่น้อยซื้อขนมปังมาแล้วบ่ไว้ข้างนอกนะคะ ใส่ช่องเฟซไว้ เวลาสิกินยามมื้อเช้าก็ออกมาสองแผ่นวางไว้แป๊บเดียวมันก็ขึ้นโตกินได้เหมือนเดิมไม่ต้องทิ้งขนมปัง ไม่เกี่ยวกับวันเวลาในซองนะจ๊ะ ยันไม้แท่งปาก เก็บไว้แบบนั้นน่ะ ว่าข้ามปีก็ไม่มีปัญหาเอาออกมาก็ยังใหม่เหมือนเดิม เพราะว่า มันเป็นการถนอมอาหารแบบหนึ่ง นะจ๊ะลองไปทำดู สำหรับคนที่ซื้อขนมปังมาแล้วกินบ่หมดกินบ่ทันนะคะ ใส่ช่องฟรีซเลยค่ะอยากกินก็ออกมาวางไว้ ใน อุณหภูมิห้องนะคะ อันนี้มันน่าจะแซ่บ เพราะว่ามันติดเอ็นด้วยติดมันด้วย นี่แหละ ว่าเวิร์น ว่าเวิร์นเกินเหตุเลยจริงๆ ช่วงนี้จะเล่นอาหารเกินเหตุ กินเบิดนี่มื้อแลงบ่ต้องเฮ็ดหยังละค่ะ มันเป็นเนื้อล้วนๆ